สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำอาหารนะคะ จะมาทานข้าวนะคะ อันนี้คือแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำตกนะคะ เป็นลาบน้ำตกเครื่องในเครื่องในหมูนะคะ ส่วนอันนี้เป็นป่นนะคะป่นผักก็มีผักนะคะ ผักโหระพานะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์มากนะคะ ทานแล้วทำให้ผมดกดำนะคะ ผมไม่หงอกค่ะน่ากินมากเลยเนี่ย ชอบกินมาก แกงหน่อไม้นะคะ อร่อย ลืมแนะนำมาตัวนี้ ขนม ขนมมีไส้ ไส้ใบเตย แล้วก็ไส้ นม นมนะคะ ไส้ใบเตย อันนี้ใบเตยสีเขียวๆเนี่ย ใบเตย ส่วนในนี้ ไส้นม นมข้น เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย ก็น่ากินอีกอย่างนะคะ ป่น อร่อยเหมือนกัน ทีนี้พอกินข้าวเสร็จแล้ว กินนี้ ของหวาน ขนม ใส่ก็อร่อยหมดแล้ว พอแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่อง Amy Channel นะคะ สวัสดีค่ะ